คือสถานที่เนี่ยน่ากลัวจริง เราไปถ่ายสถานที่จริง ๆ แล้วมันน่ากลัวอย่างนั้นจริง ๆ ครับผม
สิ่งแรกที่ได้เลยคือความกลัวความน่ากลัวล้วนๆคือเพราะว่าเป็นความน่ากลัวที่มันออกมาจากจิตใจตัวนักแสดงเองจริง ๆ ด้วยซ้ำเพราะว่า location มันน่ากลัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
Character เนนคุณก็จะเป็นคนห้าวๆก็จะเป็นคนใส่สบงแล้วทรงพลังอะไรอย่างงี้
เพื่อจะอีกเป็นอีกลายเซ็นหนึ่งของเราไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็จะนำเสนอเรื่องความน่ากลัวเรื่องของอาถรรพ์เรื่องของความเชื่อความศรัทธาอะไรอย่างเงี้ย ครับสวัสดีครับพี่ไม้นะครับพลธริศโชติกฤษฎาโสพลนะครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ครับ
เนนเป็นเณรนะ ไม่ควรมาไหว้ของแบบนี้
หุ่นพยนต์เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นศาสตร์แบบหนึ่งมันเป็นเรื่องของกลางของขลังแบบหนึ่งที่การใช้หุ่นมาลงอาคมคาถาแล้วก็ใช้ไปทำงาน ใช้ทั้งปกป้อง บางคนเนี่ยเอามีไว้เพื่อปกป้องตัวเองอย่างเช่นบางคนเจออุบัติเหตุเงี้ยหุ่นพยนต์เขาจะรับแทนนะอะไรเงี้ยหรือแม้แต่บางคนก็เอาไปทำร้ายคนอื่นก็มีมันก็มีทั้งสายขาวสายดำอันนี้ในเรื่องของหุ่นพยนต์อะไรเงี้ยครับ
เป็นศาสตร์ของไทยที่มีอยู่จริง
นานมากแล้วใช่มีอยู่จริงๆมีอยู่โอ้พี่ว่าน่าจะมีมาหลายร้อยปีละคือเป็นเครื่องที่เรียกเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งอย่างนี้ดีกว่าเหมือนเรามีพระพุทธอะไรอันนี้ก็จะเป็นศาสตร์เป็นวิชาอีกแบบหนึ่งทางแต่ก็ไม่ใช่เป็นวิชาที่แบบว่ามันมาปลุกคุณแล้วไม่ดีเลยไม่ใช่นะมันมีทั้งสายดีแล้วก็สายดำอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับภูวินครับ รับบทเป็นไทม์จากภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ครับผม
คนที่ดอนสิงห์ทำเวลาตายไปเขาจะเอากระดูกใส่ไว้ในหุ่น
ไทม์นี่ก็คือเป็น เด็กกรุงเทพเลยครับผมก็คือในเรื่องเนี่ยเขาก็ไปที่เกาะแห่งหนึ่งเพื่อไปตามหาพี่ชาย แล้วเขาก็ไปเจอกับอะไรหลาย ๆ อย่างที่ ความเชื่อของเด็กวัยรุ่นอ่ะเนาะเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกหุ่นพยนต์เท่าไหร่เรื่องพวกการเล่นของเท่าไหร่แต่พอไปเจอกับตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาต้องเปลี่ยนความคิดนิดนึงซึ่งเขาก็จะมีความแบบกล้าความไม่กลัวถ้าไม่เห็นก็ไม่เชื่อมีความเป็นเด็กรุ่นใหม่ครับ
สวัสดีครับเซนจตุรวิชเชียวสินนะครับจากหุ่นพยนต์ครับก็ในเรื่องรับบทเป็นเนนใจนะครับผมในเรื่องนะครับเนนใจก็จะเป็น เนนคนหนึ่งครับที่อยู่ในหมู่บ้านครับผม แล้วผมก็จะอยู่กับเนนคุณตลอดเวลา
สวัสดีครับผมแบงค์ณฐวัฒน์นะครับรับบทเป็นเนนคุณในเรื่องหุ่นพยนต์ครับ character เนนคุณก็จะเป็นคนห้าวๆก็จะเป็นคนใส่สบงแล้วทรงพลังอะไรอย่างงี้
ใครไม่เชื่อหรือเห็นต่างออกไปจากเกาะนี้ซะ
เนี่ยไม่เป็นไรนะ สวัสดีครับuppoompatครับผม ผมรับบทเป็นเต๊ะครับผม เต๊ะเนี่ยเป็นเด็กพิเศษครับผมที่หลวงตาได้เก็บมาเลี้ยงนะฮะก็มีหน้าที่ช่วยงานวัดอยู่ในวัดนี่แหละก็เป็นเด็กวัดนี่แหละเป็นเด็กวัดคนหนึ่งนี่แหละเป็นคนที่ชอบปั้นดินก็จะมีดินเหนียวติดมืออยู่ตลอดเวลาแล้วก็รวมไปถึงชอบพวกบทสวดมนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาไปฟังพระเทศน์ไปฟังพระสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจำมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรในเรื่องราวของหุ่นพยนต์คะ
ครับ
ที่ทำให้พี่ไม้สนใจจนมันเกิดเป็นหนังเรื่องนี้
จริงๆอ่ะต้องบอกต้องย้อนกลับไปว่าหนังเรื่องนี้ต้องขอบคุณ location <laughs> เพราะจริงๆอ่ะไปดู location สำนักสงฆ์อาจารย์ชวนแล้วเราชอบ location นี้เพราะที่เนี่ยเขาจะมีรูปปั้นมีหุ่นเยอะแล้วก็ตำนานของเขาคือการที่เอากระดูกคนไปใส่ไว้ในหุ่นเรามีความรู้สึกเฮ้ยน่าสนใจทีนี้หลังจากที่เราจะมาทำหนังเรื่องใหม่เราก็คิดว่า เราก็เอ๊ะจะทำหนังอะไรดีวะเราก็ไปนึกถึง location ที่สำนักสงฆ์อาจารย์ชวนกับวัดโกแก้วว่า มี location นี้อยู่ในมือเราจะทำอะไรกับ location นี้ทีนี้พอที่นั่นเป็นหุ่นนะเราก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราทำอะไรที่มันเกี่ยวกับหุ่นดีกว่าเราก็เลยหาข้อมูลว่ามันมีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับหุ่นจนมันได้หุ่นพยนต์มาที่เราไป search ดูอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมัน match กับ location อันนี้แบบนิดนึงนะสำหรับสายมูอ่ะคือประมาณว่าแบบเหมือนกับว่าไปดูดวงมา <laughs> เราก็บอกว่าเฮ้ย location เขารอเรื่องนี้ที่เขาไม่ยอมให้เราถ่ายพี่นาคไม่ได้ไปถ่ายอ่ะเพราะว่าเขารอเรื่องนี้เพราะมันตรงกับเขาอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ย อันนี้ในสายมูในมุมสายมูนะอะไรเงี้ยเราก็เหรอครับอะไรเงี้ยเขาบอกใช่เพราะเขารอเรื่องนี้แล้วก็เป็นโลที่พี่ถ่ายทำแบบราบลื่นแล้วแบบออกมาดีมากอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของหุ่นพยนต์
คือสถานที่เนี่ยน่ากลัวจริงเราไปถ่ายสถานที่จริงๆดังนั้นใครที่เห็นในหนังว่าเป็นฉากแบบดูอลังการดูแบบเวอร์มากเลยทีมงานน่าจะเซตเป็นวันอ๋อเปล่าเลยครับ สถานที่จริงๆแล้วมันน่ากลัวอย่างนั้นจริงๆครับผม
คือหุ่นพยนต์เนี่ยด้วยความที่มันเป็นหนังที่จริงจัง ทุกตัวละครเนี่ยมันจริงจังหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยความ comedy มันจะพี่ใช้คำว่ามันมีความน่ารักของเณรดีกว่าอย่างแก๊งเณรหรืออะไรเงี้ยพี่ใส่มาเพื่อให้หนังมันไม่ตึงจนเกินไปไม่เครียดจนเกินไปแล้วมีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแต่มันก็เรื่องของ comedy เนี่ยมันมีนิดๆหน่อยๆตามลายเซ็นเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหลักๆเราอยากได้เป็นหนังผีน่ากลัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะเป็นอีกลายเซ็นของเราไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็จะนำเสนอเรื่องความน่ากลัวเรื่องของอาถรรพ์เรื่องของความเชื่อความศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยแค่ว่าเรามีกลุ่มเณรมาเพื่อจะทำให้บรรยากาศของหนังมันมีมุมผ่อนคลายน่ารักบ้างอะไรประมาณนี้อย่างน้อยมีไอ้กลุ่มเณรกลุ่มนี้แล้วมันน่ารักดีอะไรประมาณนั้นนะครับ
สวัสดีครับผมกาโต้นะครับก็ในเรื่องผมรับบทเป็นเนนบีทครับผม
สวัสดีครับยูโรวรัชทิพย์ครับรับบทเนนอุ่นครับในภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ครับ
สวัสดีครับผมแบงค์พงศกรมีชัยนะครับรับบทเป็นเนนปาแปงนะครับจากเรื่องหุ่นพยนต์นะครับผมเป็นคนแบบว่าแบบกวนๆขี้เล่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีคนแบบมีความกลัวผีอยู่ในตัวนะครับผมเห็นผีแล้วก็วิ่งก่อนเพื่อนเลยอย่างเงี้ย เป็นคนขี้กลัว
ในเรื่องเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างตรงกับผมนะครับ ก็คือรักครอบครัวครับ รักพี่รักน้องรักแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จริงๆก็รักเพื่อนเณรทุกคนด้วยครับ
แล้วเขามาทำอะไรในหนังเรื่องหุ่นพยนต์คะเนนพีทเนี่ย
<laughs> เขาก็เป็นมาบิณฑบาตตอนเช้าครับ ไม่ล้อเล่นนะครับมันเขา ก็เป็นหนึ่งใน จิ๊กซอว์ของเรื่องแล้วกันครับ ที่ทำให้เรื่องมันแบบมันกลมกล่อมมากขึ้นครับ ก็เป็นทั้งตัวอาจจะมีฮาบ้างแล้วก็ ตลกบ้างครับ
ซึ่งตลกกับฮาเหมือนกันไหมนะ
อ๋อเออก็อันเดียวกัน
ก็เนนอุ่นเนี่ย character ก็แบบเป็นคนขี้กลัวแบบกลัวมาก แล้วก็แบบเป็นเณรที่เด็กที่สุดในวัดครับ ใช่
เขามีแบบท่ากลัวประจำหรือซีนประจำที่เป็น character ประจำเขาเลยไหม
อ๋อมีนี่ครับ เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์สีเขียวคาดคอ จะเอาไว้ฉีดตลอดเวลาเลยครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดฉีดแล้วล้างมือ เก็บ
ยาต้มรักษาไม่หายอ่ะ มีนาลองเอาหุ่นพยนต์ไปอธิษฐานดู เผื่อมันจะช่วยให้ดีขึ้น
ของแบบนี้มาอยู่ที่บ้านโยมพี่มีนาได้ไง
เอมมี่เป็นอะไรที่ผมแบบ love มาก คือเอมมี่เนี่ยก็เป็นหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง แล้วก็มีน้องชายเป็นเณรอยู่ในวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเอมมี่เนี่ยปรากฏว่าไปรับเอาหุ่นพยนต์มาอะไรเงี้ย แล้วก็มันเลยเกิดเรื่องราวอาถรรพ์ขึ้นกับตัวเอมมี่อะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยต้องไปดูในหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชอบความเป็นเอมมี่คือเขาเต็มที่อ่ะเขาสุดพลังยิ่งฉากผีเข้าหรืออะไรเงี้ยน้องใส่เต็มให้ผมเลยอ่ะแล้วถามตลอดเวลาพอไหมพี่เอาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมแบบผมก็รู้สึกว่าเหมือนโรคจิตไปเลยอ่ะเธอต้องอีกเธอต้องเลื้อนอีกเธอต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าน้องให้พลังกับเราเพราะฉะนั้นแล้วก็พอมันพูดถึงเรื่องความเชื่อแล้วก็เอมี่ก็เป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องนี้เพราะว่าเขาเพราะมีเหตุการณ์ของเขาเกิดขึ้นนี่แหละมันเลยพาทำให้ทุกอย่างมันตามมาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น เอมี่ทำไว้ perfect perfect
หุ่นพยนต์แต่ละตัวแต่ละประเภท มีวิธีการทำที่แตกต่างกัน ทำขึ้นเพื่อปกปักรักษา หรือทำขึ้นให้ชั่วร้ายเป็นคุณไสยมนต์ดำ
ผมเชื่อว่าต่อไปมันจะเป็น unseen คำว่า unseen หมายถึงว่าหลังจากคนที่ดูหนังแล้วผมก็อยากให้ทุกคนไปดูสถานที่จริงได้อย่างเงี้ยกลับไปที่วัดวัดนี้ก็อ๋อวัดนี้คือถ่ายหนังเรื่องหุ่นพยนต์เลยประมาณนี้ครับผมเดินทางมาถึงตรงนี้จากพี่นาคมาถึงตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นความประทับใจของผมที่ผมทำหนังเรื่องนี้เรื่องหุ่นพยนต์ที่ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจดีใจแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นผลงานชิ้น the best ของผมอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็คิดว่าแบบทุกคนจะให้การตอบรับมันเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นความประทับใจของผมในฐานะของผู้กำกับที่เราได้รังสรรค์งานออกมาก็เชื่อว่าเอ้ยมันจะออกมาดีแล้วก็ ทุกคน love มันเหมือนที่ผมรักมันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอให้ทุกคนรักหุ่นพยนต์ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ตอบรับนักแสดงของผมทุกๆคนด้วยนะครับ
หุ่นพยนต์เนี่ยผมคิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้จักว่าหุ่นพยนต์คืออะไรครับผมก็ในเรื่องนี้ก็อาจจะมีคำตอบได้ว่าหุ่นพยนต์คืออะไรเป็นความเชื่อของใครอะไรยังไงครับผม
เรารู้สึกว่ามันเป็นบทที่ท้าทายมากๆบทหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าโอกาสแบบนี้จะได้เข้ามาอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราทำเต็มที่กับบทแล้วเราก็ทำการบ้านเต็มที่คิดว่าเรื่องหุ่นพยนต์เนี่ยทุกคนที่กำลังจะได้รับชมสิ่งแรกที่จะได้เลยคือความกลัวความน่ากลัวล้วนๆคือเพราะว่าเป็นความน่ากลัวที่มันออกมาจากจิตใจตัวนักแสดงเองจริงๆด้วยซ้ำเพราะว่า location มันน่ากลัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือความน่ากลัวเนี้ยมันจะได้ถูกถ่ายทอดออกมาได้ให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนครับผมแล้วก็ความเซอร์ไพรส์ ในเรื่อง
ถ้าใครไม่ได้ดูเนี่ยพลาดมากเลยครับ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีทั้งความสนุกแล้วก็ความน่ากลัวที่มันแบบ balance กันอย่างลงตัวมากเลยครับ ก็เป็นหนังที่แบบสมบูรณ์แบบ
ต้องดูอ่ะ ต้องดูแล้วปะนี่เรื่องแรกของผมอ่ะต้องดู เรื่องนี้รับรอง ดีครับผม <laughs> ลืมไปดูกันด้วยนะครับผม
เอฟเฟกต์นี่คือแบบน่ากลัวมาก
ก็บอกเลยว่าพลาดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่าง มันยังมีหลาย ๆ องค์ประกอบ หลาย ๆ feeling หลาย ๆ emotion ในหนังที่ทำให้หนังไม่ได้แบนไม่ได้เป็น one dimension แต่เป็นหนังที่กลมกล่อมแล้วก็สนุกครับผม อยากให้ลองเปิดใจแล้วมาดูกันครับ